สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพาเบิ่ง งัวครับ ตามคำสัญญาครับงัวใหญ่ๆงามๆที่เคยบอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วครับผม นะครับ เป็นฟาร์มของ หมู่สมัยเรียนกันครับ เราเลี้ยงงัวงามๆไปพาเบิ่ง ไปเบิ่งกันครับผม
พอมาให้เป็นแสนไกล
นี่ครับวันนี้ เราก็ให้ หญ้าไอ้ไหนกันเนี่ย
อยากกินนี่
กินนี่สีม่วงบ่
แมน อีเสานี่กินนี่เสีย
แน่นอนนะวะ นี่บักใหญ่สองตัวเนี่ยที่หลอดด้วย หน้าแม่
จะสมอยู่แล้วนี่
นักแก่งเลยบอก
สองตัวแล้ว
นี่ครับผมหน้าแม่สองตัวเนี่ยนะ
แต่ว่าบ่เก่งคือบ่งานปานนั้นแต่ว่ามันรู้ขยัน แต่ว่าบ่นั้นนะโอ้ยเคยอยู่ นิ่งแต่ว่าขึ้นบ่ค่อยผ่านนะนี่
ตัวใหญ่แห้งตัวนี้
ฮะ บางนี้มันจะโจดขึ้นโจดขึ้นเลย
เนี่ย อยากกินนี่สีม่วงครับ งามงามงัวงามของใหม่ งัวงามของใหม่ด้วยชายาเนี่ย ของใหม่แน่นอน ของใหม่งัวงาม ก็ต้องของงาม
ออกง่ายแล้ว
เอา
ยอดนะครับ
เอาไปดอนมาออกวันมันจะครบสิ แกนเก้าแกนบัตรแกนบัตร ก่อน
มาต้อง จะมัวงัวขาวงัวขาวยังถือไปถืองัวขาวสับ
นี่ครับงัวครับผม เอาเบิ้งเอาเบิ้งเขาจะเอามาสู้
แม่อันกูมันมาแล้วได้นั่น
เอามาสู้เบิ้งเลยนี่
แม่ไปนอน
เปิด เปิดเปิดเปิด เปิดตัวใหญ่แห้ง หยอดเลย พาด ไหนแห้งเลย
ออกมาทางนอกกันหัวหนา
ตัวงูมันใหญ่ ตัวใหญ่แห้งเลย
บางเสา พูด
น่าเหม็นนะคุณ
ขาแข็ง
อุ้ยทำหยันเตะเส มันก็ดังๆเปิดๆที่ยังนะ
หวง
คิดว่าเขาสี
เดี๋ยวไปชม
โอ้ขึ้นว่าเขาจะผสมก็เลยหวงจากผสมเขา ทางดังเปิดๆมือเนี่ยก็ยังไม่มีความพอใจนะ
บอก
โอ้ยางวนเลย วน นี่ครับมาเลยครับ โอ้ ส่วนดอก
บอกที่ตัด
อ๋อมันดึงมาอยู่
เอา
ดึงมาแล้วครับ ไปเบิ่งกระยาเสืออยู่ดู เบิ่งกระยาเสืออยู่ดอกก็เลย งามแห่งว่ะ
สมเด็จประการ
ความคืนว่าสิได้ผสมตอนนี้บ่สมบ่จนกินยาแล้วหางสั้นทีรีแล้วครับ นี่ครับ ขี่ออกเลย
ยาเลย
เอ้ย
ว่ามี
ไปมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้ตัวผีดีกว่า ถ้าเบิ่งตัวผีดีกว่าต้นน้ำไว้แบบดังทั้งดังเปิดๆด้วย อันนี้เป็นกิ่วของนากินนี่สีม่วงเนาะ
เขาที่นี่เสีย
ของเขาเนี่ยเปียมัน ยามนี่กินนี่สีม่วง หมอนั่นหายเว้ย ครับแม่ลูก ผู้น่ารักของเขา แกงห้างพร้อม ครับ นี่ครับผมแม่ลูกครับผม CY นะ ลูก CY นะ ประมาณ4 เดือนตัวนี้ เป็นยาย กินนี่สีม่วงครับผม เดี๋ยวนี้ นะครับ คอกใหม่ครับแต่ว่าก็ม่วงงามให้ครับผม เดี๋ยวพายเบิ่งตัวผู้ตัวไอ้ใหญ่ๆครับ ไปเบิ่งกันเลย นี่ก็แม่ลูก จักเดือนก็ลืมไปว่าลูกจักเดือนกับตัวนี้6 เดือนโอ้ หน่อยนะ ครับผม หาไหมนี่ครับ2 ตัวนี่เปิดราคาอยู่ด้วยครับ มาบอกราคานะ เขามาบอกราคาเนี่ยเขาบอกเอาของบอกราคาเนี่ย ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ครับ
ตัวนี้บอก
ครับ
ตัวนี้ 46,500
46,500ตัวนี้นะครับเนาะแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้
ตัวนี้32,000
32,000อ๋อติดต่อได้เบอร์โทรยัง เอาเบอร์
094 290 3659
094 290 3659โอเคเดี๋ยว ไปสนใจก็โทรกลับมาได้ครับนี่ครับงัว2 ตัวนี่ ราคาที่ลงให้ไปเบิ้ง ให้เบิ้งตามคลิป สนใจโทรมาเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ้งโดยละเอียดนี่ครับผมตัวนี้ครับที่เพิ่งเปิดราคาด้วยครับเด้อ นี่ครับ
อยู่ไอ้
อยู่ 40 ตัวครับผม
ที่เกาหลีเลย
ตัวนี้ เปิดราคางามครับไปสนใจกับทักเข้ามาได้ครับงัวอยู่ที่อำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับ งามแห้งบ่ผิดหวังแน่นอน สุดยอดเลยโอ้นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่แห้งไหมจากย่างก็ไปไก่ไปดูหัวอยู่ไหม <laughs> มันใหญ่หลายว่าไก่ย่างไปไก่ <laughs> โอ้ยเนาะ กันใหญ่โพด เห็นว่ากันเลย มันบ่ดีนั่นตัว เดี๋ยวผมตัวนี้ตัวใหญ่แห้งครับ สองตัวนี้ครับใหญ่แห้งไหม บามันถูกกระทบ ใหญ่แห้ง หมอนี่เดี๋ยวบงจงคือสิเหมือนอย่างสักอย่างเหมือนแห้งอย่างสักอย่างของมันนี่ นี่ไหม
คือน้ำมูลแน่พอ
คือต้องเขาหลายก็เลยบอกอยากกินทั้งกินน้ำแหน่ทั้งฟุดฟัดฟุดฟัดแหน่จ้ะนี่ ไม่สิเหมือนนี่ งามตัวนี้งาม มา ตัวนี้อยู่ปักจักปีก่อนนี่หัวตัวนี้ไหม
2 ปีบ่ทันถึงสองดอก
2 ปี มันถึงสองตัวใหญ่ขนาดนี้
กำลังหัดผสม
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็มาไก่ตัวนี้มันจะหัวตัวสูงกับเปรียบเทียบกับตัวใหญ่ไปเลยกับหัวนี่ยางมาหันมา
ใช่ให้เฮา
ตัว น่าจะคิดว่าตัวมันสูงขนาดนี้ เบิ่งดิ โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ครับหัวงามไหมครับต้นนี้บนถึง2 ปีกันบ่ตัวนี้ก็ได้
ยัง
บนถึง โอ้ยขนาดบนถึง2 ปีไอ้เบิ้งก็3 ปีซ้ำไหนวะนี่มันสูงกว่านี้บ่
เดือนสิงหานี่สิฮอด2 ปี
บ่
แม่น มันออกเดือนสิงหา
ใหญ่หาย เดี๋ยวไปเบิ้งไกลๆ น้ำมัน เอิญมันไกลมันมาจุบจุบจุบ ความจริงหันมาให้เพิ่นว่าสิ นี่ครับเบ้อ ตอนไหนก่อน
ผสม
ผสมไหนผสมไหนนั่นบ่
ได้แล้ว
เราจักค่าผสมแพงกว่ามันถ้าเขา
ครับผมอยู่กับบ้านมันเอา500
ผสม กับบ้าน500
ออกนอก800
ออกนอก800เนาะโอ้ ผสม500นี่โอ้ยนี่ครับงัวแดงครับงัวแดง
นี่
งัวแดงลูก CY
ของคนนี้ค่ะ
น้องโคนี่ <laughs> นี่ครับคือน้องโคนี่ของเรา <laughs> มักเรียกแขนท่านได้เรียกแขนบ่กินยาก็ได้ว่าซั่น โอ้โหโอ้ย อีหยังมักนี่ฮะ จะให้รู้กันว่าจะนี่เอ้าดูก็รู้กันนะโอ้ย
น้องใบเงินตอนนั้นน้อง
โอ้น้องใบเงินว่าจะบักกันนี่ว่าซั่น หัวหน้าบูดว่าบักกันนี่หน้าบูดผู้อยู่เลย ใบเงินนี่ครับน้องใบเงินน้องเฮา เพิ่นงามเป็นน้องใบเงินนี่ก็โอ้ยมาให้ดูแม่คนละ แป๊บแป๊บแป๊บ แม่ทางดังเปิดใส่เขียดยังคักแท้ ให้รูปแน่ลูกสาวน่ะ ครับ <coughs> เดี๋ยวพายเบิ่งตัวที่เราจะปล่อยเด้อครับเด้อปล่อย พาไปเบิ่งอีกรอบนึง นี่ครับ สองตัวนี่ครับที่เราจะปล่อยออกนะครับเด้อ ใครสนใจก็โทรเข้ามาถามเราเบิ่งได้ ผมใส่เบอร์โทรไปครับ นี่ครับ งามครับสองตัวนี้ครับ โอ้
อิ่มติล่ะ ไปกินรสนึงแล้วมัน
สองนี่สองตัวนี่ปล่อย <laughs> ปล่อยออกเลยเนาะไปสนใจให้เขาโทรมาถามมันเลยเนาะ สองตัวนี่ ตัวผู้
ตัวผู้เบิด
ตัวผู้เบิดทั้งสองตัว ครับ ทักเข้ามาในเฟซกันเลยครับ เดี๋ยวส่งรูปให้เบิ่งเลยด้วย รายละเอียด รูปมัน นี่ครับเด้อ ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง สองหยักไงครับผม สองหยักไง ใหญ่กับใหญ่ครับเนี่ย สีแดง แดงคล้ำๆ งามแห้งงามแห้ง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมที่จะลง ผมจะนำเสนอคลิปงัวไปเรื่อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับบาย